สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ นี่คือโชคชะตาของคุณนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ support กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็ค Energy กันก่อนเลย วันนี้ใช้เป็น Sierra นะคะ ไพ่ The Right Seer Tarot Sierra นี่คือเฟิร์สตั้งชื่อเอง มันก็เหมือนเอาชื่อเขามาแหละเนาะ อันนี้มันเป็น The Right Seers บอกทำไม <laughs> จะบอกทำไมงง โอเค มาเริ่มกันเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ ขอเช็คพลังงานทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หน่อยค่ะ เฟิร์สจะพยายามทำคลิปให้ได้ทุกวันนะทุกคน แต่แบบติดเปื่อยมากจริงๆ ออกจากความเปื่อยไม่ได้เลยอะ สับเยอะนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้เปิดมานานสำหรับนี้ ชึบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอเค กดแล้วเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ Two of Wands เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจ เฟิร์สรู้สึกว่ามี choice เข้ามาให้คุณเลือก มีทางเลือกเข้ามา คุณอาจจะกำลังวางแผนบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะกำลังวางแผนที่จะเดินทางก็ได้ เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปทำงานต่างประเทศ เดินทางไปต่างจังหวัด หรือย้ายถิ่นฐาน หรืออาจจะกำลังวางแผน ทำสิ่งต่างๆ ทำโปรเจกต์ของคุณ ขยับขยายเรื่องงาน กิจการ ธุรกิจอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมี2ไม้เท้าเนาะ อาจจะมีงานเดิมที่แบบ โอเคแล้วอยู่ตัวแล้ว เฟิร์สมองจากหน้าไพ่เนาะ เพราะว่าไม้เนี่ยตั้งไว้อยู่แล้ว โอเค งานนี้โอเคแล้ว อยู่ตัวแล้ว เริ่มดีขึ้น เริ่มโอเคแล้ว รู้สึกว่า เอ้ย อยากจะทำอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้วางแผนแล้ว หยิบจับอะไรเป็นแบบ เป็นชิ้นเป็นอันแล้ว อะไรอย่างงี้นะคะ ว้าว 5เหรียญเหรอ 5เหรียญเนี่ย เฟิร์สมองว่าคุณอาจจะกำลังปลดล็อก เพราะว่ามีกุญแจเนาะ มันเป็นการปลดล็อกประตูสู่ความมั่งคั่งก็เป็นไปได้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ยากลำบากมา นะคะ เฟิร์สรู้สึกว่า หนึ่งเลย อาจจะเป็นความเสียใจก็ได้ บางคนคุณอาจจะเป็นซึมเศร้าแบบระยะเบาก็ได้ เฟิร์สไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะ ขนาดเฟิร์สอะ เฟิร์สตอนแรกเฟิร์สคิดว่าเฟิร์สไม่เป็นเนาะ มีแบบเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ แล้วพอเรามาดูสังเกตอาการเราอะ เรา burnout เรามีช่วง burnout เราแบบไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยอะไรเงี้ยเลยมาพบว่าเอ้ยเราเป็นนะเว้ยเราอยู่ในขั้นที่เราก็เป็นซึมเศร้าเหมือนกันแต่เฟิร์สก็ใช้เวลาเยียวยาอยู่กับตนเองมาเนี่ยเหมือนเฟิร์สอยู่มีอะเฟิร์สอยู่บ้านเนาะอยู่คนเดียวแล้วก็มีหมาหนึ่งตัวน้องพันปอมนะคะก็อยู่แล้วก็แบบเหมือนได้เยียวยาตนเองมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็แบบตอนแรกไม่รู้จริงๆว่าแบบฉันเป็นหรอตอนแรกก็ไม่ยอมรับนะแต่พอแบบเอ้ยเนี่ยเฟิร์สดูช่องพี่หมอกลางเนาะไม่รู้ว่าใครได้เคยแบบดูคลิปผ่านไหมฟังไปฟังมาเขาบอกว่าเหมือนซึมเศร้าจะมีหลายแบบมีทั้งเบามีทั้งแบบกลางมีทั้งแบบหนักที่สุดอะไรเงี้ยก็มีแต่เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นเบาเพราะว่าเฟิร์สยังสามารถแบบ คุยกับผู้คนได้ปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาอยู่กับตัวเองอ่ะมันจะแบบไม่ค่อยอยากทำอะไรเหมือนแบบหมดเขาเรียกอะไรหมดกำลังหมดไฟในการทำงานหรืออะไรเงี้ยเฟิร์สไม่รู้อาการมีหลายหลากหลายเนาะ นั่นแหละก็อาจจะอยู่ในสภาวะนี้กันหลายๆคนหรือคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบเหมือนอาจจะเพิ่งมีปัญหาในเรื่องของการเงินมาก็ได้นะคะแล้วก็กุญแจเนี้ยมันเป็นกุญแจที่กำลังบ่งบอกว่าสติปัญญาของคุณกำลังจะปลดล็อกในเรื่องนี้คุณกำลัง เข้าใจหรือกระจ่างในเรื่องเรื่องนี้นะคะประมาณนี้ แล้วมันจะปลดล็อกได้ง่ายมาก แล้วก็ Seven of Swords ใบนี้น่าจะหมายถึงความลังเลสงสัยในเส้นทางเฟิร์สรู้สึกว่าเหมือนเส้นทางที่คุณกำลังเลือกเดินอะยังมีความลังเลอยู่บ้างยังมีความสงสัยว่าที่ฉันทำอยู่มันถูกไหมที่ฉันทำอยู่มันจะแบบผิดพลาดอีกไหมก็เป็นไปได้ในหลายๆพลังงานที่เข้ามาฟังนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเฟิร์สรู้สึกว่า เนี่ยมันพอได้มาฟังคลิปเนี้ยหลายๆคนถ้าเจอเหตุการณ์ที่เฟิร์สบอกไปคุณจะรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจมากขึ้นคลายความลังเลสงสัยเนี่ยได้มากขึ้น ใบนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือความสับสนความสับสนในเส้นทางเหมือนแบบเฮ้ยจะเอายังไงดีอะไม่แน่ใจอะไรเงี้ยประมาณนี้ได้หมดเลย ว้าวหนึ่งถ้วย แกพออ่านเปิดทีละใบใช่ไหมมันจะมีทั้ง part ที่เป็นอดีตปัจจุบันและก็อนาคต แต่ว่าเนี่ยเป็นพลังงานเฟิร์สมองว่าอะมันน่าจะมีอดีตก่อนอันนี้น่าจะมีเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตเข้ามาแล้วปัจจุบันเนี้ยพลังงานวันนี้ละกันรู้สึกว่าจะมีเรื่องที่จะทำให้ใจฟูหรือในอนาคตอันใกล้หรือไกลก็ตาม จะมีข่าวดีเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกใจฟูหรือเป็นพลังงานที่แบบเหมือนคุณได้รับการเติมเต็มให้ตัวเองรักตัวเองมีความรู้สึกใหม่ๆ feeling ใหม่ๆมีความแบบ fulfill อ่ะมีความ fulfill มากขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเบิกบานใจอิ่มเอิบใจ feel นั้นนะคะ 4ดาบนะคะ เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาหรือหยุดพักนั่นเอง อาจจะมีสถานการณ์ในชีวิตของคุณอะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันหรือว่า กำลังจะเกิดก็ได้มันได้หมดเนาะ4ดาบนะเฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนชีวิตคุณอาจจะหยุดชะงักหยุดนิ่งรู้สึกแบบทำไมมันรู้สึกเหมือนจะเบื่อๆจังเลยอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาตนเอง ฟื้นฟูทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยนะคะ ถ้าเกิดใบนี้ขึ้นมานะเฟิร์สมองว่าเป็นนิมิตหมายอันดีละกัน เพราะว่าเหมือนคุณจะได้ใช้เวลากับตนเองมากขึ้น เข้าใจตนเองมากขึ้น แล้วก็จะมองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้มากขึ้นก็ได้ 9ดาบ เนาะ ไม่รู้ว่าคนที่อาจจะมีบางส่วนละกันที่เข้ามา มีความที่แบบนอนไม่หลับก็ได้ อาจจะเป็น การ ascension เนาะ การเลื่อนระดับของจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความเครียด ความเครียดสะสมมาก่อนหน้านี้ในอดีต หรือว่าช่วงนี้แบบมีเรื่องราวให้คิดเยอะ เรื่องการเงินอะไรต่างๆนานา เมื่อไหร่จะแก้ได้ เมื่อไหร่จะปลดได้ เมื่อไหร่จะปลดล็อกเรื่องนี้ได้สักที แล้วสิ่งที่ฉันทำอยู่มันถูกไหม ฉันมาถูกทางไหม อะไรเงี้ย บางทีเหมือนแบบเราอาจจะไปเพ่งไปกดดันตรงนั้นจนเกินไปจนมันไม่คลาย แล้วทีเนี้ยเวลาเราจะคิดทำอะไร มันจะแบบเหมือนปิดกั้นเราไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใบเนี้ยขึ้นมาเพื่อแบบให้คุณวางใจ วางใจทำใจให้สบาย ปล่อยทุกอย่างให้แบบเป็นไปตามโฟลว์ของมัน แต่แบบพูดง่ายเนาะ แต่มันพูดดูเหมือนง่าย แต่จริงๆมันก็ทำยากเหมือนกัน เฟิร์สรู้สึกว่า เราจะต้องใช้แบบเหมือนเป็นการฝึกจิตของเราไปด้วยอ่ะ เป็นการฝึกจิตของเราไปอีกวิธีนึงเนาะ มันเป็นการที่แบบเราจะวางใจยังไง ที่เวลาเราเกิดเรื่อง เวลาเกิดสถานการณ์เหล่านี้ เราจะวางได้ไหม หรือเราจะแบกให้มันทุกข์ ให้มันหนักอกหนักใจอยู่แบบนั้น อันนี้เราเลือกได้นะคะ ลองแบบเฟิร์สใช้คำว่าอะไรรู้ป่ะ ช่างมัน อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป วางใจเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เราสมมติอะอยู่ในจุดที่แบบการเงินแย่มากๆ เงินในบัญชีเหลือ0 บาทเนี่ย เอาไงดี ปล่อยเลยจ้ะ สรุปก็แบบก็ยังมีข้าวกิน ไม่เคยแบบปล่อยให้ ไม่ตัวเฟิร์สเองเนาะ มันเหมือนแบบเราก็ไม่เคยให้ตัวเองเงินหมดแบบเกลี้ยง หรืออาจจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายที่คอยสนับสนุนช่วยเรา หรือว่าสิ่งที่เราเคยกระทำมาเนาะ เราก็ไม่ได้แบบคนใจไม้ไส้ระกำอะไรเงี้ย เหมือนแบบเราก็ได้รับการ support มา ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง เราก็พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าเราจะตกทุกข์ได้ยากยังไง เราก็ไม่ถึงกับอดตายอย่างแน่นอนนะคะ ลองสังเกตชีวิตตนเองดีๆ แต่แบบบางคนอาจจะเจอเรื่องหนี้สินก็ได้หนี้สินอาจจะแบบหนักมาจากไหนหนึ่งเลย เราเป็นคนที่แบบสร้างเอง ตอนนั้นเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันตอนนี้เรามั่นคงเราแล้วแน่นอนแล้ว แต่จะบอกว่าชีวิตเรามันไม่มีอะไรแน่นอนเลย แต่ว่าสิ่งที่เราแบบสร้างขึ้นมาแล้วทำไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วก็จงยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละจุด แล้วก็หาเขาเรียกอะไร หา point หาเขาเรียก แก้ให้ตรงจุดอะค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะแบบคลี่คลายไปทีละปมทีละปมเนาะ สมมติอ่ะอันนี้บ้าน อันนี้รถ อันนี้นู่นนี่นั่น อันนี้แบบบางคนถึงกับแบบมีการกู้นอกระบบแล้วความเครียดมันยิ่งหนักหนักมาก เยอะมากอะไรเงี้ยเฟิร์สอันนี้เฟิร์สยิ่งเข้าใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบมันจะต้องแบบหนึ่งเลยต้องซื่อสัตย์กับตนเอง แล้วก็แบบกับคนที่เราแบบไปนี่มาด้วยอะที่เราไปกู้ที่เราไปยืมแล้วเขามาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ บอกให้ชัวร์แล้วก็เราก็แบบ ไม่เขาเรียกอะไร ไม่หยุดที่จะแบบเหมือน ทำอะไรสักอย่าง ประมาณนี้แล้วกันเนาะเฟิร์สพูดเยอะไป <laughs> ต่อนะคะ พลังงานคือมีหลายแบบมากเลยอะแต่เฟิร์สแบบไปถึงไปอ่านแนวนี้มัน energy ของคุณเนาะเป็น energy ของความแบบ ช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการก็ได้ เป็นสาย artist เป็นนักร้องเป็นศิลปินก็ได้ คือใช้สัญชาตญาณนำทาง เป็นคนที่แบบบางคนคุณอาจจะใช้อารมณ์มากกว่าก็ได้ อารมณ์ในการแบบตัดสินใจในเรื่องต่างๆ บางทีก็จะหนักไปทางแบบ ใช้ feeling อ่ะใช้ความรู้สึกนำทางอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นใบของการแบบ ช่างเพ้อฝันอะแบบมีโปรเจกต์อะไรมากมายในหัวอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบหนักที่ลงมือทำแต่จะแบบคิดเก่งสร้างสรรค์เก่งจินตนาการเก่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเหมือนจับจุดดีๆอ่ะคุณจะนำตรงเนี้ยมา นำทักษะหรือว่าความสามารถของคุณตรงเนี้ยมาแบบ พลิกแพลงได้นะคะ ประมาณนี้ ว้าว King of Wands อุ้ยเป็น energy ที่มีไฟมาก จริงๆไพ่ไม่ได้มีความแบบ ไม่ได้มีความเข้ากันเลยทุกคนเฟิร์สจะบอก <laughs> อ่ะ ใบนี้เนาะ ใบนี้ก็เป็นอีกพลังงานหนึ่งเฟิร์สคิดว่าน่าจะมีพลังงานหลากหลาย เฟิร์สก็ขอพูดอีกพลังงานหนึ่งเนาะ ก็คือเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง เป็นคนที่มีไฟมาก มีความเป็นผู้นำ มีความแบบชัดเจน มีไฟในการทำงาน กระตือรือร้นตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆนานามาก็ตาม คุณจะไม่ได้เป็นคนที่แบบหมดไฟกับอะไรง่ายๆอ่ะสำหรับพลังงานนี้นะคะ คุณจะต้องแบบด้วยความที่แบบมีพลังของความเป็นผู้นำอยู่แล้วอะแล้วคุณอาจจะเคยเป็นผู้นำหรือเป็นผู้นำของคนอื่นในตอนนี้ก็ได้ เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำองค์กร เป็นCEO หรืออะไรก็ตามต่างๆนานา แบบมันจะมี feel ที่แบบคุณจะอ่อนแอไม่ได้ คุณจะหมดไฟไม่ได้นะ มันเลยมีไฟที่แบบเหมือนความกระตือรือร้นอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เก่งด้วย เก่ง แล้วก็เขาเรียกอะไร แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะแบบมีเหตุการณ์ มีปัญหาอะไรเข้ามา คุณจะ แก้ไขมันได้ไวอ่ะ บางทีแบบแทบไม่ต้องวางแผนอะไรก่อนเลยอ่ะ ของคุณคือแบบ ไปด้นสด สมมติมีงานอะไรสักอย่างใช่ไหมคุณด้นสดเลย ไม่จำเป็นต้องวางแผนอะไรเงี้ย อาจจะเป็น feel นั้นนะคะ หกถ้วย หกถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาของตัวคุณที่แบบ ได้ ทบทวนสิ่งต่างๆ ทบทวนเรื่องราวในอดีต สิ่งที่ตนเองเคยทำมา อาจจะมีการหวนนึกถึงเรื่องราวในอดีตต่างๆ ที่เราเคยทำกระทำมา มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ การที่เราแบบยังอยู่กับอดีต มันไม่ใช่อยู่กับอดีตสิ มันเป็นการทบทวนมากกว่า เป็นการทบทวนสิ่งต่างๆ ที่เราเคยผ่านมา บางคนคุณอาจจะได้ ย้อนมองกลับไปในอดีตว่าแบบเฮ้ยในปัญหาในทุกๆอุปสรรคที่ผ่านมา สิ่งต่างๆที่คุณได้เจอมา มันหนักมาก แล้วคุณก็ผ่านมันมาได้ตลอด ไม่มีเลยเรื่องไหนที่คุณจะผ่านมันไปได้ เอ้ย ไม่มีเรื่องไหนเลยที่คุณจะผ่านมันไปไม่ได้นะคะ แล้วแบบพอเหมือนแบบมันบวกกับเนี่ย พอได้กลับไปมองย้อน คุณอาจจะมีการแบบตระหนักรู้ในตนเอง หรือเข้าใจกับบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ แบบบางทีอะเราเคยเครียดกับปัญหาอะไรมากๆใช่ป่ะ แล้วเราเจอมา ไอ้ความไอ้นี่เหล่านั้นอะ ไอ้ความเครียด ไอ้ความกังวลอะไรต่างๆ กับปัญหาที่เข้ามาเหล่านั้นอะ มันคลายลง มันเบาลงเรื่อยๆ จากหนัก อะ สมมติ ปีที่แล้วหนักมาก เครียดหนักอะไรเงี้ย อะ มาปีนี้ปุ๊บ อุ๊ยเริ่มเบาขึ้น เรื่องนี้แบบหมูหมูแหละ สำหรับฉัน ชิลมาก เพราะว่าคุณเคยผ่านมันมาแล้ว ขอให้รู้ไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเบาขึ้น ขอให้คุณแบบเหมือน ตระหนักรู้หรือตื่นกับมันอะ ตื่นในเรื่องนั้นๆให้ไว เราต้องมองให้ออกว่าแบบเรื่องต่างๆที่เข้ามา มันกำลังสอนอะไรนะคะ ไม่ต้องมองว่าเฮ้ยนี่มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ นี่มันเป็น เวรกรรมของฉันหรืออะไรเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเวรกรรมเหรอ แป๊บนึง ถ้าเกิดว่าพูดถึงคำว่าเวรกรรม กรรมมาจากการกระทำใช่ไหม ก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราอะ มาจากการกระทำของเราในอดีตทั้งสิ้น จงยอมรับ เหมือนที่เขาเคยพูดกันเนาะว่าศิโรราบ เมื่อไหร่ที่เราศิโรราบเข้าใจ มันจะผ่านไปได้ไวมากกับเรื่องต่างๆนะคะ ประมาณนี้ โอ้ยไพ่ดาบคือเยอะมาก <laughs> ทุกท่าน ห้าดาบนะคะ ก็คล้ายๆเนี่ยเฟิร์นมองว่าเนี่ยจับหัวเหมือนกัน อาจจะมีแบบความสับสนวุ่นวายคิดเยอะ อาจจะเนี่ยต้องระวังนะคะว่าในช่วงเนี้ยคุณอาจจะแบบเหมือนตก เขาเรียกว่าอะไร ติดกับดัก ไม่ใช่ตกสิ ติดกับดักทางความคิดตนเองที่แบบเหมือนแบบจิตมันวุ่นวุ่นมันฟุ้งมากๆ ช่วงนี้อาจจะแบบฟุ้งมากๆ มีเรื่องให้ต้องคิด พอไปคิดถึงเรื่องนั้นวนกลับมาอดีตอะไรเงี้ย มันมีการวนไปวนมาคิดวนไปวนมา อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนแบบขอแค่เราแบบคอยดึงสติตนเอง รู้ให้ทัน รู้ให้ทันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สมมติเราแบบฟุ้งแล้ว รู้ตัวว่าฟุ้ง เราแบบเครียดแล้ว รู้ตัวว่าเฮ้ยตอนนี้เครียด กังวลแล้ว รู้ตัวว่ากังวลอยู่กับความแบบเหมือนทำความเข้าใจกับตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนแบบไม่ต้องไปหลีกหนีมัน แต่เฟิร์สมองว่าพลังงานมันมีหลากหลายมาก อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ที่คุณเจอมานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นปัจจุบันกับบางคนก็ได้ที่แบบกำลังเจออยู่ ก็เฟิร์สก็เหมือนแบบได้พูดแบบไพ่เขาเรียกอะไร แนะนำแบบทางแก้ของไพ่แต่ละไพ่อะให้ทุกคนไปแล้วนะคะ ต่อไปเก็บก่อน <laughs> ต่อไปนะคะ เรามาดูว่า นี่คือโชคชะตาที่แท้จริงของคุณอะ ต่อไปมันจะมีอะไรบ้าง ชีวิตคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ประมาณนี้ นี่คือโชคชะตาที่แท้จริงของคุณ ติ๊กตอก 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 เอาไพ่ไปไหนดีอะ สำหรับนี้ละกันนะคะ เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้ คุณ R Angelic ใบแรกนะคะ King of Wands ขึ้นมาอีกแล้ว ขอเปิดเพิ่มนะคะ ชีวิตคุณจะเป็นไงต่อไป The Lovers แล้วก็ The Magician ว้าว ไม่ธรรมดา การ Manifestation Hierophant ทุกคน โหย ปังมาก โชคชะตาที่แท้จริงของคุณก็คือ เดี๋ยวอ่านทีเดียวเลยเนาะ รู้สึกตื่นเต้นมากกับหน้าไพ่ อุ้ยหนึ่งดาบ อู้ เลิศเลิศเลิศ Queen of Pentacles เจ็ดถ้วย สี่ดาบมาอีกแล้ว แล้วก็ Judgment จ้า อุ้ยไพ่แบบ Major Arcana ชุดใหญ่ขึ้นมาเพียบเลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ Queen of Swords ใต้สำรับเป็นอะไร Page of Wands ชีวิตของคุณต่อจากนี้เนาะ เรื่องในเรื่องของหนึ่งเลย เรื่องของมุมมองวิสัยทัศน์ของคุณจะเปลี่ยนไปอะไรอะไรมันจะแบบเหมือนคุณจะมองเห็นอะไรได้แบบกว้างขึ้นชัดขึ้น สิ่งที่คุณไม่เคยรู้คุณก็จะได้รู้ มันเป็นการตื่นขึ้น Judgment เนี่ยเหมือนเป็นการที่แบบเหมือนเสียงเรียกจากบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้ตื่นขึ้นจากบางสิ่งบางอย่าง เป็น life purpose ก็ได้ เหมือนแบบ คุณอาจจะตามหาจุดประสงค์ ของชีวิตของคุณอยู่อะไรเงี้ย แล้วเหมือนอาจจะกำลังได้ค้นพบมันนะคะ แล้วก็เป็นการตื่นขึ้น การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณก็ได้ เหมือนแบบคุณอาจจะได้ตระหนักรู้กับตนเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ energy ของคุณเนาะ เฟิร์สมองว่ามันจะมีความ balance มากขึ้น มีความสมดุลมากขึ้น เก่งมากขึ้น จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีมากขึ้น ในเรื่องของการเงิน ก่อนหน้านี้ที่แบบเจอมาหนักๆ คุณก็จะจัดการกับการเงินของคุณ แล้วก็มีความแบบเบาสบายกับเรื่องนี้ได้มากขึ้น วางใจมากขึ้น วางใจเป็นด้วย บางคนแบบ คุณอาจจะแบบยังวางใจไม่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรเงี้ย ยังแบบเครียด ยังมีใจที่แบบรู้สึกกดดันอะ คือมันวางยากนะพวกเนี้ย เหมือนพูดว่าเอ้ยวางง่ายๆ แต่ลึกๆแล้วอะยังมีความกังวลอยู่ อันเนี้ยก็ต้องฝึกจิต มีสิ่งเดียวเลยคือต้องฝึกสิ่งเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฝึกจิตเนาะ ไอ้ความกังวลเนี้ยมันจะแบบเราจะวนเวียนอยู่แบบนั้นอะ วนเวียนเป็นวงจรของมันอะเพราะมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราฝึกจิตเราเริ่มรู้แล้ว เราแบบเริ่มวางเป็น เราไม่แบก ตอนแรกที่มันหนัก ที่มันแบบทุกข์ใจ ที่มันเจ็บปวด เพราะอะไร เพราะว่าเราแบกมันไว้ เราแบกสิ่งนั้นไว้ เรายึดมันไว้อะใช้คำนี้ก็ได้ เรายึด เราไปยึด เราไปถือมันไว้อะ เราไม่วางสักที เราวางไม่เป็นอะไรเงี้ย เราคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือของเรา เวลาที่เราเสียไป หรือเรากำลังจะเสียอะไรเงี้ย มันเสียยากมาก เพราะว่ามันเป็นของฉัน ของฉัน ของกู ของอะไรก็ตามเนี่ย เหมือนเราแบบยึดไว้ใช่ไหมคะ เนี่ย แต่ว่าคุณเองอะ เหมือนเข้าใจอะไรมากขึ้น ในเรื่องนี้อ่ะ หนึ่ง แล้วก็เฟิร์สมองว่าหลายๆคนคุณอาจจะมีการที่แบบผจญภัยกับชีวิตคุณมากขึ้น เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ คุณอาจจะมีการไป take course ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม แล้วก็ในเรื่องของความรักก็เด่น ในเรื่องของพรสวรรค์ พรสวรรค์การ manifestation ของคุณก็แบบดีเลิศนะคะ แล้วก็มีพลังของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยแบบเกื้อหนุน support นำทางให้คุณได้แบบตัดสินใจได้แบบอย่างเด็ดเดี่ยว แล้วก็ มีสติปัญญา มี มีการตัดสินใจด้วยแบบสติปัญญาอันเฉียบคมเฉียบแหลมของคุณนะคะ ใบนี้หรอเป็นไพ่ของความสำเร็จด้วยนะ เป็นไพ่ของการแบบโฟกัส เมื่อเวลาที่คุณโฟกัสสิ่งใด หรือกำลังที่แบบ กำลังกระทำอะไรก็ตาม มีโปรเจกต์อะไรแล้วคุณได้ ลงมือทำแล้ว ขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งนั้น มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน อีกอย่างหนึ่งอะใบนี้ มากำกับเพิ่มเติมคือไพ่ manifestation ใช่ไหมใบนี้ก็คือเป็นไพ่ของการ รวมทั้ง4ธาตุเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุคุณคือผู้สร้าง คุณสามารถทำสิ่งใดก็ได้ แต่ถ้าใบนี้ขึ้นมาแล้ว เรายังไม่เริ่มทำสิ่งใด เรายังมีความกลัวในใจ เรายังไม่กล้า เรายังแบบงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักอยู่ มันโอกาสเนี้ยก็จะถูกลังไปอีก มันก็จะช้าไปอีก แต่เมื่อไหร่ที่เราค่อยๆลงมือทำของเราไปเรื่อยๆ ไม่กดดันไม่เร่งรีบ ฐานเราจะแข็งแรง ฐานเราจะมั่นคงเรื่อยๆ แล้วเนี่ยแหละ สิ่งนี้แหละ มันจะดึงดูดสิ่งแบบที่คุณปรารถนาเข้ามา หลายๆคนเฟิร์สคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจกฎของการ manifestation แล้วเนาะ เฟิร์สก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรมาก แต่รู้ว่าแบบเหมือนเราจะต้อง ทำกระทำให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเราอ่ะแล้วเราจะ manifest สิ่งนั้นได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็มองว่าจะมีช้อยทางเลือกมากมายนะในชีวิตคุณแบบ คือเอาจริงๆบางคนอาจจะยาก แต่บางคนแบบเฮ้ยช้อยมากมายเลย เราจะไปทางไหนก็ได้ คือแบบเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว มีฝีมืออยู่แล้ว เลือกทำสิ่งนี้ก็ทำเป็น ทำสิ่งนี้ก็ทำได้อะไรเงี้ย แต่แบบบางคนอาจจะคุณอาจจะเป็นมนุษย์เป็ดก็ได้ ไปไม่สุดสักทางอะไรเงี้ย แต่ฉันทำเป็นหมด อันนี้ก็เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งนะคะ ก็ลองหยิบจับมาสักอันนึง เลือกให้แบบเลือกให้ดี หรือว่าเลือกสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในใจอะ ทำมันสักอย่างหนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งทำเยอะ เราจะยิ่งแบ่งพลังงานไปหลายสิ่งหลายอย่าง everything jingle bell มันทำให้เราแบบ ไม่ได้แบบโฟกัสอะอันไหนอันหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็สี่ดาบนะเป็นไพ่ของการแบบการปล่อยวาง เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางมากขึ้น ปล่อยวางเป็นขึ้น เหมือนวางใจเป็นขึ้นอะมันก็จะเบามากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงล็อกลงตัวมากขึ้น ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ ถ้ามีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจเนาะ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ยเป็นพลังงานที่ส่งต่อถึงคุณให้คุณแบบมีความมั่นใจนะ อย่ากลัวนะ มั่นใจ เคลียร์ความกลัว มั่นใจในศักยภาพของคุณ ขอให้กล้าหาญ กล้าตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม มันจะดีกับตัวคุณเสมอ คุณจะได้ ถ้าสมมติอะดูเหมือนว่า เอ้ย ทางเนี้ยเลือกผิดแล้ว แต่สุดท้ายแล้วคุณจะมีทางแก้มัน มันจะเป็นบทเรียนสำหรับคุณ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับคุณ คุณจะรู้สึกแบบ เฮ้ย มองโลกอีกแบบนึงเลย จากที่แบบ เอ้ย มองแบบ เฮ้ย ฉันเลือกผิด มันแย่ ฉันแก้ไม่ได้แล้ว อะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นแบบเหมือนพลิกล็อกการคิดเปลี่ยนเป็นแบบเป็น positive แทนนะคะ มันจะแบบเบาใจเราไปอีกแบบนึงอะ สมมติว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันก็ได้สอนให้เรารู้นะ พอเราลองไปเอาความผิดพลาดเนาะในอดีต ลองมาปรับใช้ในปัจจุบันของเราอะ มันทำให้แบบเสียงหมาคือ <laughs> โอ๊ย เสียงหมาทำให้เฟิร์สหลุดโฟกัสเลยอะทุกคน โอเค ขออภัยนะคะ ทุกคนคะมาต่อค่ะ โอ้ย คือจะบอกว่าข้างข้างบ้านเฟิร์สใช่ไหม คือติดวัดเลย แล้วแบบเขาตีระฆังไง แล้วหมาตรงเนี้ยเยอะมาก เพราะว่ามีหมาตัวเมีย ช่วงนี้เขาก็แบบเป็นอาจจะเป็นช่วงผสมพันธุ์เนาะ มันก็เลยมาหอนมาโหยหวนกันตรงนี้นะคะ โอเค เมื่อกี้ก็น่าจะพูดครบแล้วนะคะ สำหรับ นี่คือโชคชะตาที่แท้จริงของคุณ เฟิร์สมองว่าเนี่ย คุณสามารถเลือกเส้นทางของคุณได้ สิ่งที่คุณกระทำในวันนี้ มันจะเป็นผลในวันหน้า บางทีเราไม่ต้องไปเร่งรัดหรือว่ารีบร้อนกับอะไรในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในแบบของเรา แต่ละคนมีความเก่งเฉพาะด้าน แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตน มีความงดงามอยู่แล้วนะคะ แล้วที่ผ่านมาขอให้คุณแบบ เขาเรียกอะไร ขอให้คุณแบบ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณได้เดินทางมาได้แบบดีที่สุดแล้ว งดงามที่สุดแล้ว สวยงามที่สุดแล้วนะคะ ประมาณนี้ทุกคน อ่ะ สุดท้ายละกันเรามา ดูคำแนะนำเนาะจากไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะ เปิดเป็นไพ่นี้ละกันนะคะ <coughs> Angel มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างคะ ใบแรก 229 2299 อย่าตัดสินตัวเองและผู้อื่น ใช่ อันนี้สำคัญมาก บางทีเราอาจจะเผลอ อันนี้ต้องสังเกตตนเองดีๆเนาะ ว่าแบบเราแบบตัดสินตนเองไหมว่าเราไม่เก่งอะไรเลย เราทำไม่ได้อะไรเงี้ย นี่คือการแบบเราตัดสินเราจัดตัวเองไปแล้วนะคะ 9090 ใจเย็นๆก่อน แล้วก็ 1 2 3 4 ถึงเวลาปล่อยวางเรื่องนี้ โอ้ย คลิปเนี้ยคำว่าปล่อยวางเยอะมากเลย ปกติเฟิร์สก็แบบไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่เนาะ แสดงว่าแบบมีอะไรที่แบบเหมือนในบางพลังงาน ในบางคนเฟิร์สรู้สึกว่าแบบมีอะไรที่มีเรื่องที่คุณแบบหนักอกหนักใจอยู่ หรือแบกบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวแล้วก็เหมือนแบกบางสิ่งบางอย่างไว้คนเดียวก็ได้ อาจจะต้องปล่อยวางเรื่องนี้นะคะ 2020 ต้องลองเสี่ยงดูนะ อันนี้เสี่ยงอะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็นเรื่องของแบบสิ่งที่คุณกำลังจะทำ บางคนคุณอาจจะมีโปรเจกต์ อาจจะมีโปรเจกต์ บางคนคุณอาจจะเป็น อยากจะเป็นนักอ่านไพ่เป็นนักพยากรณ์ เป็น หมอดูโหราศาสตร์หรืออะไรต่างๆ นานา blah blah ก็ว่าไปนะคะ เนี่ยก็เลยแบบเหมือนไพ่เหมือนมาสนับสนุนว่าลองเสี่ยงดู ลองทำดู มันไม่ใช่ลองเสี่ยงสิ มันต้องลองอะอะไรที่เราไม่เคยทำอะหรือว่าคุณอาจจะอยากลงทุนบางสิ่งบางอย่าง จะไปเรียนลงทุนศึกษาเรื่องการลงทุนทำธุรกิจอะไรเงี้ย แต่แบบมันเก้ๆกังๆ มันแบบลังเลอะไรเงี้ยไพ่มาแบบเหมือน confirm ว่าแบบลองดูนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ 8080 จงเรียกสติกลับคืนมานะคะ บางทีเหมือนแบบเวลาที่เราอ่ะอย่างเช่นเฟยยกตัวอย่างเนาะคำเนี้ย เหมือนบางทีเราก็แบบลืมๆอะไรเงี้ยไปบ้าง หรือบางทีเราเล่นโซเชียลเยอะจนเกินไปจนจิตเราอ่ะมันไหลไปกับคลิปต่างๆ อารมณ์เราไหลไปกับสถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยทำให้เราแบบไม่มีสติได้ บางทีเราคิดว่าเฮ้ยเรารู้ตัวนะ แต่แบบจริงๆแล้วแบบ พอเหมือนพอมีอะไรเข้ามากระแทกจิตใจ หรือเราเห็นอะไรเงี้ย เราก็จะแบบแรงเลย สมมติมีคนมาด่าเรา หรือว่ามาใส่ร้ายเรา ถ้าเราแบบไม่มีสติอะเราจะด่ากลับไปเลยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆเด้อ เสียงรถก็มาอีกแล้ว 2244 จงรู้สึกขอบคุณมันเถอะทุกคนเฟิร์สขอโทษนะคะ ถ้ามีเสียงเข้าแทรกเข้าไปน้องหมาเฟิร์สด้วยเมื่อกี้เห่าเสียงรถนะคะ 2244 จงรู้สึกขอบคุณมันเถอะก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบ ไม่ว่าสิ่งต่างๆอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราค่ะ จงขอบคุณมัน มันเป็นเรื่องดี มันเป็นเรื่องดีของเราเสมอนะคะ น้องมานี่มา 404 จงก้าวต่อไป สุดท้ายนะคะ 1661 อย่าหันหลังกลับไปมองมันอีก อ่ะ ใบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แบบเหมือน Angel กำลังบอกว่า อะไรก็ตามที่แบบทำให้ toxic กับตัวคุณ หรือว่าทำให้คุณเสียใจ ทำให้ชีวิตคุณไม่